พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้หลังจากที่ได้ดูได้ชมรายการถกไม่เถียง จริงๆก็ดูตั้งแต่ เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ก็ได้เลิกที่จะมาพูดในวันนี้ก็หาข้อมูลอยู่นิดหนึ่งครับถกไม่เถียงก็มีการ มาดีเบตกันระหว่างคุณช่อปานิกานะครับกับ อาจารย์วีรพัฒน์ ก็มีการดีเบตกัน คุณช่อมาในนามพรรคก้าวไกล แต่อาจารย์วีรพัฒน์นั้น ไม่ได้บอกว่ามาในนามพรรคก้าวไกล เพราะว่าบอกว่าใส่เสื้อสีฟ้ามาจะพยายามทำตัวเป็นกลางนะครับ แค่คำพูดคำนี้ผมก็ว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับคือคุณมาเพื่อที่จะมาเข้าข้างพรรคเพื่อไทย แต่คุณบอกว่าคุณไม่ได้มาในนามพรรคเพื่อไทยผมก็งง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 งและก็งง ก็เปิดตัวไปเลยว่ามาเพื่อที่จะมาช่วยพรรคเพื่อไทย เอาอย่างนั้นดีกว่า เนาะ อะไรไงต่อไป ก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาก็ถกไม่เถียง คือชื่อถกไม่เถียงก็แสดงว่าไม่ได้เถียงกันแค่ต่างคนต่างพูดมันก็คือเถียงกันนั่นแหละ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นถก แล้วก็เถียงนะครับถกแล้วเถียงเออจะดีกว่านะมันเป็นการเถียงกันจริงๆก็จริงก็ไม่มีอะไรหรอกครับอาจารย์ วีรพัฒน์นี่ก็เราก็เห็นตามจอโทรทัศน์กันบ่อย นะก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์บ่อยๆตัวละคร ขณะนี้ ในจอทีวี มันมีไม่กี่คนหรอกครับมันก็มีจาอาจารย์หน้าเดิมๆอ่ะแล้วก็พูดจาเหมือนเดิมคล้ายเดิมๆใครที่มีธงอยู่ในใจว่าจะเชียร์ข้างไหนก็จะพูด ให้ข้างนั้นดูดีก็เท่านั้นเอง มันไม่ได้อะไรแปลกใหม่แปลกอะไรมันก็เป็น แผ่นเสียงตกร่องอ่ะก็พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยคือคนที่จะเชียร์พรรคเพื่อไทยก็เชียร์ตะพึดตะพืออยู่ละไม่ผิดหรอกครับการที่ตบัดสัตว์ ไม่ผิดหรอกครับการที่จะไปรวมกับลุงตู่ลุงป้อมจะไปรวมกับสองวอไม่ผิดนะครับ ถ้าคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยก็ไม่ผิดทำอะไรก็ไม่ผิดอยู่แล้ว เอาจริงๆนะส่วนคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลก็ก็คิดว่า คนที่ทำอะไรขัดหูขัดตา พรรคก้าวไกล การที่ถีบพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน โจทย์เอ้ยจำเลยก็คือพรรคเพื่อไทยยังไงพรรคเพื่อไทยก็ผิดอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่คอขาดบาดตายแต่เดี๋ยวก็เถียงกันไปแต่งานนี้นะครับผมอยากจะบอกบอกอาจารย์วีรพัฒน์แล้วก็บอกทุกคนนะ ทุกคนนะ ที่ อยู่ตรงข้ามพรรคก้าวไกล ถ้าจะมามีเด็กดีเบตกับคุณช่อนะ เลิกคิดนะครับ เลิก ยังไงก็ไม่มีทางชนะหรอกครับ ให้ให้คุณให้ ให้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อมาก็ได้ ให้หมอชลน่าน ให้รองภูมิธรรม ใครก็ได้ที่ปากก็กล้าปากเก่งๆเอาคำปากกามาเลย มาเรียงแถวก็เข้ามา จริงนะ ยังไงก็สู้คุณช่อไม่ได้หรอกครับ อดิศรเพียงเกตเอามา ไม่มีทางหรอกครับหนึ่ง คุณช่อมีความรู้ แล้วก็ทันสมัย แล้วก็แม่น ในเรื่องกฎบกกฎหมายในเรื่องรัฐธรรมนูญ แม่น แล้วก็มีอุดมการณ์อันแรงกล้า ในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตย นึกออกปะ ส่วนคนที่จะมาอยู่ข้างพรรคเพื่อไทย ให้คุณช่อ ย้ายไปอยู่ข้างพรรคเพื่อไทย คุณช่อก็จะไม่เก่งแบบนี้ เอาอีกคนนึงเอาโบโบณัฐฐามามาเจอกับช่อพรรณิกาหน่อย รับรองร่วง ร่วงเป็นคนๆไปแหละครับ งานนี้อาจารย์วีรพัฒน์ ก็จะมาสร้างชื่อให้กับตัวเอง สะสมประสบการณ์การอะไรเยอะแยะเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงกำนันสุเทพก็ทำมาแล้ว วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็โอ้โหมาเยอะแยะหมดแล้วอยู่ข้างประชาธิปไตยงานนี้น่าจะเป็นงานช่างเกิดแต่ผมบอกให้มันเป็นงานแจ้งดับครับ ดับสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยทีเดียว จริงเพราะบุคลิกของอาจารย์นั้นก็ดูแล้วก็ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีเสน่ห์พูดจาเหมือนกับว่าเป็นนักเรียนนอกเป็นนักวิชาการ ซึ่งมีความรู้เยอะแยะมากมาย ดูแล้วมันน่าหมั่นไส้เอาจริงนะมีเสน่ห์แต่คุณพิธาก็มีเสน่ห์นะหมออ๋องก็มีเสน่ห์คุณช่อก็มีเสน่ห์ โบณัฐฐาก็มีเสน่ห์เอาจริงนะ การพูดการจาต้องมีเสน่ห์อาจารย์ อาจารย์สุขุมอย่างเงี้ย ก็มีเสน่ห์ไงคนที่มีเสน่ห์เวลาพูดจาปราศัยอะไรไปมันก็มีคนรักมีคนชอบมีคนนับถือนะออกไป อ่ะ จริงๆแล้วในเมื่อตัวเองไม่มีเสน่ห์อยู่แล้ว แล้วก็มาประชันกับคุณช่อแล้วมาพูดกันถึงเรื่องว่า พูดผิดด้วยพลาดด้วย ว่า ทำไมไม่ ปิดสวิตช์สว ทำไมพรรคก้าวไกลไม่ยกมือให้เพื่อไทยเพื่อจะปิดสวิตช์สว ถ้าพรรคก้าวไกลยกมือก้าวไกลเสร็จเรียบร้อย ก็เท่ากับปิดสวิตช์สวก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สองลุง อย่าพูดผิดโทษที นอกปะถ้าก้าวไกลยกมือให้เพื่อไทยปุ๊บ เพื่อไทยก็ไม่ต้องเชิญสองลุงมา ก็ถือว่าปิดสวิตช์เท่านั้นเอง ที่หาเสียงกับประชาชนว่าไม่เอาสองลุงใช่ไหมอาจารย์วีรพัฒน์บอกเอาแล้วทำไมตอนนี้มีโอกาสทำไมไม่ทำเล่า ทำไมต้องเป็นเสียงประชาชนฟังเสียงประชาชนทำไม เสียงประชาชนมันไม่ใช่ถูกทุกอย่างนะ ถ้าการเมืองที่ดีนะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ไปทำตามใจประชาชน นี่ พูดมาแค่ประโยคนี้ก็ คุณช่อไม่ต้องเถียงอะไรเลย มันจบจากเรื่องที่พูดมาแล้วคือพูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่เพื่อนเนี่ย เอาจริง ก็จบแล้ว <laughs> แล้วพอเถียงกันด้วยเหตุผล ถ้าเกิดพรรคก้าวไกล ยกมือ ให้เพื่อไทย เพื่อไทยก็ไม่ต้องเชิญสองลุงมา ปรากฏว่าเพื่อไทยมีเสียง ร้อยสองร้อยห้าสิบปิ่มปิ่มไงถ้าไม่มี พลังประชารัฐไม่มีรวมไทยสร้างชาติ มันก็จะเหลือแค่สองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบกว่ากว่าหกสิบกว่ากว่าปิ่มปิ่มสส ในสภาเวลาประชุมกัน ก็จะต้องเป็นระบบทางเดิน ในท่อปัสสาวะ จะเป็นนิ่ว จะเยี่ยวไม่ออก จะขี้ไม่ออก เพราะว่าต้องอั้นไว้ ลุกเดินไปไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียงไม่พอ จะป่วยจะเป็นโควิด จะโดนรถชน ต้องตัดขาก็ต้องกระเพกกระเพกมาประชุมสภาให้ได้เพราะมันเสียงมันปริ่มน้ำจริงๆนะ พอคุณช่อเถียงไปอย่างนี้ อาจารย์วีรพันธ์แม่งบอกว่า เอ้า ทำไมล่ะก็เสียงปริ่มน้ำก็ก้าวไกลก็ช่วยหน่อยสิ เวลามีเรื่องงบประมาณมีอะไรเรื่องสำคัญก้าวไกลก็ยกมือช่วยอีกทีสิ ในสภาผมว่า อาจารย์วีรพันธ์นี่เรียน อย่าไปถามเขาเลยว่าเรียนจบที่ไหนอยากจะถามว่าใครสอนเขา ในระบอบประชาธิปไตย ใครสอน พูดจาแม่เอาแต่ได้ ก็จบกระบวนท่าสุดท้ายก็ชวนเขาไปกินปลาเขาไม่กินด้วยก็บอกว่า เหมือนกับเนี่ยคือ แต่เขาพูดดีนะแต่ผมแปลคือสันดานปัดข้าวไก่ สันดานยังไงไม่แดกกาแฟกับใครเงี้ยก็ไม่ใช่เขาไม่กินด้วยเขาทำไมต้องไปกินกับมึงด้วย <laughs> กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาไม่ได้อยากจะคุยกับมึง <laughs> เอาจริง จริงๆนะครับ ผมจะบอกให้นะตัวผมเองก็เถอะ ตัวผมนี่กระจอกงอกง่อยผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ได้สูงส่งถึงขั้นช่อพันธิกาเนี่ยหรอก ผมก็ไม่ไปกินกาแฟผมก็ไม่ไปจิบเบียร์ไม่ไปแดกเหล้ากับใคร เพราะว่าถ้าคุยแล้ว พูดจาปราศัยแล้วมันไม่ประเทืองปัญญา ก็ไม่เสียเวลาไปกินหรอกเสียไม่เวลาไปพบปะสังสรรค์หรอกมันไม่ประเทืองปัญญามันจะทำให้สมองเราฝ่อด้วยซ้ำไป บางทีก็คุยกันเถียงกันไปเถียงกันมามันก็ไม่จบ เพราะว่า คุยกันไม่รู้เรื่องก็เหมือนกัน ก็ถูกแล้วชอบประกาศเขาบอกไม่กินด้วยแล้วเขาก็ไม่มีเวลาไปกินหรอกถามหน่อยใครมีเวลาไปแดกกาแฟวะใครว่างขนาดนั้นวะ เอาจริง เพราะเพื่อนฝูงชวนไปกินเหล้าตอนเย็นๆผมไม่ว่าง คือผมไม่ว่างที่จะไปกินเหล้าเออแต่ก็มานัดไปคุยเรื่องงานไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้จะทำอะไรให้สังคมทำอะไรประชาชน ทำอะไรให้ให้จังหวัดอะไรเงี้ยโอเคว่าง แต่ก็ไปชิวๆไปนั่งกินเหล้าฟังเพลง ไปจีบเด็กเชียร์เบียร์ ไปเดี๋ยวนี้ผมผมไม่ว่างไม่ว่างจริงๆแล้วก็ไม่คิดจะไปด้วย นะครับแล้วก็ถูกต้องแล้วเอามารู้จักกันก่อนว่าคนคนนี้ก็เป็นใครเขาออกโทรทัศน์บ่อยมากๆตอนนี้เขาจบไปแล้วล่ะเขาเสียผู้เสียคนเสียอาจารย์ไปแล้วล่ะ เขาคือ คุณวีรพัฒน์นี่แหละครับ นะเป็นนักกฎหมายอิสระนะ จบนิติศาสตร์จุฬานะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ แล้วก็ได้ทุน ฟูลไบรท์ไปเรียนต่อ แล้วก็ได้เกียรตินิยม ที่ฮาร์วาร์ด โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียว หลังจากเรียนจบนะครับก็เป็นนักกฎหมายที่ปารีสฝรั่งเศส จบฮาร์วาร์ดแต่ไปทำงานที่ฝรั่งเศสเป็นนักกฎหมายที่นั่นด้วย สุดยอดมากโอ้โคตรเจ๋งเลย ดูแลคดีที่ต้องขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ จากนั้นก็กลับมาอยู่ไทยระยะหนึ่ง แล้วก็กลับไปทำงานที่อังกฤษ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเกิด มหาอุทกภัยขึ้น ทำให้วีรพัฒน์เนี่ย ก็กลับมาปักหลักที่ประเทศไทยเพื่อเพื่อดูแลพ่อแม่เป็นคนที่กตัญญู นะครับแล้วก็สู่เส้นทางนักกฎหมายอิสระครับเดี๋ยวนี้เขามีชักนักวิชาการอิสระนักกฎหมายอิสระสื่อมวลชนอิสระเขาจะมีอย่างนี้ครับ ในโลกออนไลน์จน มาอยู่ใน กระสือกระแสหลัก ไม่ได้ธรรมดานะครับเคยเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะ คุณพงเทพเทพกาญจนานะคุณพงเทพนี่เป็นผู้พิพากษาเก่านะแล้วก็เป็นนักการเมืองด้วยเป็นรัฐมนตรีด้วย นะแล้วเขาก็เป็นที่ปรึกษา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคนที่หนึ่ง คุณเจริญจันทร์โกมล ซึ่งเป็นสสชัยภูมิพรรคเพื่อไทย นะในช่วงนั้น นะเป็นไงโปรไฟล์ ดี โคตรดีเลยดีมากๆแล้วก็อยู่กับแวดวงกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในการบรรยายเรื่องกฎหมายนะครั้งที่คุณยิ่งลักษณ์ เป็นนายกรักษาการอยู่นะ ก็เชิญคนคนนี้วีรพัฒน์นี่มาบรรยายเรื่องกฎหมาย ก็มี อดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้อดีตเด็ก ตอนนั้นเป็นนายกรักษาการอยู่แล้วก็มีแกนนำพรรคเพื่อไทยนั่งฟัง เขาบรรยายโอ้ย ธรรมดาที่ไหนครับคนนี้เป็นคนสำคัญนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ก็มาพลาด มาพลาดในตรรกะอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไง ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนเรียนเก่งได้เกียรตินิยม มีความรู้ใช่ไหม จบฮาร์วาร์ดแล้วก็ทำงานที่ฝรั่งเศสโอ้ก็น่าจะได้หลายภาษาเลย ทีเดียว ปรากฏว่าออกถกไม่เถียงนี่จบ จบข่าวนะครับจบข่าวไปเรียบร้อยโรงเรียนจีน แล้ว นะ จริงๆ ตอนนี้นะ ผมบอกให้นะพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคนะ ใครก็ตาม คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง รองภูมิธรรม หัวหน้าชลน่าน เลขาพรรค ประชาสัมพันธ์พรรคโฆษกพรรค ทั้งหลายแหล่นะครับ แม้แต่สื่อมวลชนช่องไวทีวีที่เชียร์พรรคเพื่อไทย สิ่งที่ผมแนะนำตอนนี้ก็คือสงบปากสงบคำครับ พูดเรื่องพรรคเพื่อไทยให้น้อย จริงๆคือพูดไปมันลำบาก พูดไปเพื่อจะโน้มน้าวให้คนมานับถือมารักมาศรัทธาพรรคเพื่อไทย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันยากแล้วนะครับนอกจากแฟนพันธุ์แท้ของพรรคเพื่อไทย จริงๆพวกนี้ไม่เป็นไรครับพรรคเพื่อไทยจะทำผิด จะตบัดสัตว์ จะทำอะไรก็ตาม เขาก็รับได้แต่มันก็มีอยู่น้อยนิด จริงๆนะครับตัวไอ้พวกที่เผาเสื้อเผาอะไรนั่นก็น้อยนิดเหมือนกัน มันก็ไม่ได้เยอะหรอกเผาเสื้อก็เห็นมีอยู่คนสองคนเอง มันไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย ก็ทำเป็นการสร้างคอนเทนต์ละกันนะครับแล้วมันก็ไม่ดังแล้วล่ะ ไม่ดัง เพราะว่ามันทำกันเยอะแล้วมันต้องหาอะไรแปลกๆที่ทำแล้วแม่งต้องดังคอนเทนต์มันต้องได้อะไรทำนองนี้ นะครับแล้วผมอยากจะถามหน่อยคนที่มาสร้างคอนเทนต์ทั้งหลายคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์คนในพูดจาปราศัย เรื่องราวต่างๆในเรื่องการเมืองนั้นมีอุดมการณ์จริงหรือเปล่า จริงไหม ฮะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระมัดระวัง นะครับการพูดที่จะมาเชียร์พรรคเพื่อไทยในตอนนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือมารุ้นว่ายี่สิบสองนี้คุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าคุณจตุพรพรหมพันธ์ ก็เป็นโหราจารย์ ของด้านการเมืองก็ฟันธงไว้แล้วว่าคุณเศรษฐาจะได้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เราจะมาดูกันที่ว่า จะเป็นอย่างไร นะครับอะไรจะเกิดขึ้น ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่จะถึงนี้ นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับมีอะไรก็ดูด่าว่ากล่าวบอกกล่าวกันได้ คอมเมนต์กันเข้ามา แต่ยังไงก็ตามนะครับมาซื้อกล้วยตากผมหน่อยกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ วันอยู่บำรุง เขาเป็นตั้งฉายาผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากนะครับห้าซองสองร้อยบาทนะครับผม พระพุทธราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาครับจะเปิดตัวหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตซึ่งผมเป็นคนเขียนเอง แล้ววันที่ยี่สิบจะเดินทางไปกรุงเทพครับไปคุยกับทนายความเรื่องคดีของผมสองคดี ใครที่จะสนับสนุนผมจะซื้อของผมก็ มาคุยกันได้สามช่องทางด้วยกันทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัยไลน์ กับโทรศัพท์กับเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผม ถ้าเข้ามาดูในช่อง กริชโพสต์ Channel แล้วเข้าไปดูนะครับในช่อง YouTube กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ที่เดียววันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน